สวัสดีครับนี่หอครับวันนี้เป็นวาเลนไทน์ที่จีนนะครับ ผมไม่ได้บอกแฟนนะซื้อของขวัญให้ได้แล้วนะครับข้างในเป็น Labubu นะครับแฟนบอกอ่ะคนไทยชอบ Labubu อ่ะก็เลยผมซื้อ Labubu ให้แฟนนะครับลองดูแฟนจะชอบไหมเดี๋ยวลองลองเปิดดูนะครับทุกคน โอ้ โอ้ น่ารักไหมทุกคน สวยนะโอ้น่ารักจังเดี๋ยวรอไปให้แฟนอ่ะลองดูแฟนเจอแล้วจะเป็นไงนะ Let's go นะพี่ตา
อะไร
พี่ตาเร็วๆไม่มี
มีอะไรมีใช่ไหม
พี่ตาไม่เห็นนะ
เออไม่เห็น
เร็วๆลองเปิดดิ
Labubu มันกินไม่ได้
ฮะฮะกินอย่างเดียวนะ
อันนี้มันกินไม่ได้
โอ้โห ผมรู้สึกว่าจะชอบอ่ะอ่ะพูดอะไรกินไม่ได้ดู
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชอบไหม
แต่ฉันมันกินไม่ได้จริงๆ
ทำไมรู้จะกินอย่างเดียววะชอบไหม ชอบไหมชอบไหม
อืม เดี๋ยว <laughs> มันเก็บ